สโมสรข้าราชการเก่า สโมสรข้าราชการเก่า
สโมสร
Trang Club House.
老公务员俱乐部。
สโมสรข้าราชการเก่าหลังนี้ สันนิษฐานว่าคงจะก่อสร้างหลังปี พุทธศักราช 2471 จากเอกสารแบบแปลนคลับเฮาส์อินตรัง ลงวันที่ 5 มิถุนายน คริสต์ศักราช 1928 เพื่อใช้เป็นสโมสรข้าราชการ ต่อมาได้ถูกทิ้งว่างเปล่าอยู่ระยะหนึ่ง จนเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม ปี พุทธศักราช 2531 ได้ใช้สโมสรหลังนี้เป็นที่ทำการของสำนักงานประชาสงเคราะห์จังหวัด
ในปี พุทธศักราช 2544 ใช้เป็นที่เก็บเอกสารและเป็นสำนักงานของศูนย์ประสานงานองค์กรเอกชน และต่อมาปี พุทธศักราช 2547 นายนเรศ จิตสุจริตวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในขณะนั้น ได้จัดสรรงบประมาณปรับปรุงและอนุญาตให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรังเข้าไปใช้อาคารเป็นพื้นที่จัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปจนถึงปัจจุบัน
This civil servant club is assumed to be built after 1928 from the clubhouse in Trang plan documented on June 5, 1928, to be used as a civil servant club. It was later left empty for a while until on July 6, 1988, this club was used as the office of the Provincial Public Welfare Office. In 2001, this was used as a document storage and as an office of the NGO Coordinating Center. In 2004, Mr. Nares Jitsujaritwong, Governor of Trang Province at that time, has allocated a budget of improvement and allowed the Trang Community Development Office in order to use the building as an exhibition area and sell OTOP products until now.